คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประณีต ข้าวแบรนด์โลก เมื่อ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีที่แล้ว ในหนังสือเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่ง ครูให้ท่องสินค้าส่งออกที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของไทย ไม่ใช่ดินสอพอง หรือแป้งผัดหน้า แต่เป็นข้าว ดีบุก ยางพารา และไม้สัก ปัจจุบันเหลือยางพารากับข้าว ส่วนไม้สักกับดีบุกไม่มีแล้ว ในอนาคต ข้าวไทยที่ผลิตแข่งปริมาณ ก็จะเป็นสินค้าอีกตัวที่ถูกข้าวอินเดีย ข้าวเวียดนาม เบียดหลุดออกไปจากชั้นวางสินค้า ยกเว้นข้าวคุณภาพอย่างข้าวหอมมะลิ ที่ยังเป็นที่ต้องการของตลาด แต่เราผลิตได้น้อย ประมาณ หก ล้านตันต่อปีเท่านั้น ที่จริงแล้วไทยมีสายพันธุ์ข้าวมากกว่า ห้าพัน สายพันธุ์ แต่เราผลิตกันอยู่ไม่กี่สายพันธุ์เดิมๆ ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเมล็ดแข็ง ไม่ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคได้ พูดง่ายๆ เราผลิตข้าวเชิงปริมาณแข่งกับเขา แต่ของเขา อย่างเวียดนาม เขาผลิตได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่ไทยผลิตได้เฉลี่ย หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ในขณะที่ต้นทุนต่อไร่พอๆกัน แต่อินเดียเวียดนามเขาได้ผลผลิตมากกว่า จึงขายได้ในราคาต่ำกว่าข้าวไทย ก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีรัฐมนตรีเกษตร รัฐมนตรีพาณิชย์ในรัฐบาลยุคไหน หลุดออกจากกรงขังปัญญา แก้ปัญหาเรื่องข้าวไทยนี้ได้สักคน ก็เพิ่งมีในยุครัฐบาลนายกอนุทินนี่แหละ เมื่อวานผมอ่านข่าวแล้วดีใจจนขนลุก ต้องนำมาคุย คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เธอฉีกยันปิดปากหม้อที่ขังข้าวไทยไว้ร่วมศตวรรษ ให้ข้าวไทยได้ออกมาฉายแสงอนาคตที่น่าตื่นตาตื่นใจ ก็ดีใจแทนพี่น้องชาวไร่ชาวนาล่วงหน้า ที่รัฐมนตรีว่าการสุภจีให้กำเนิดข้าววรรณะใหม่ คุณภาพระดับไฮเอ็น ได้ปลูก ได้มีกิน มีใช้ มีศักดิ์ศรีกัน เป็นสินค้าคนละตลาดกับข้าวอินเดียและข้าวเวียดนาม ที่มุ่งปริมาณและราคาถูก ซูเปอร์วูแมนสุภจีบอกว่า ทางออกของไทยต้องพัฒนาข้าวให้ตรงกับความต้องการของตลาดโลก ต้องเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ พัฒนาสายพันธุ์ให้ได้ผลผลิตสูงขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น และสร้างมูลค่าเพิ่มได้ พร้อมบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ให้เป็นระบบและมีมาตรฐานโลกได้ดีขึ้น ข้าววรรณะใหม่นี้ชื่อว่าข้าวประณีต ไม่แข่งปริมาณ แต่เน้นคุณภาพที่ลูกค้าเจาะจงมากกว่าราคา ทุกวันนี้ไทยเรามีข้าวหอมมะลิตัวเดียว ที่ผู้ผลิตประเทศอื่นยังผลิตแข่งคุณภาพไม่ได้ ต่อจากนี้ไทยจะมีข้าวประณีต คุณภาพมาตรฐานข้าวหอมมะลิอีกตัวออกสู่ตลาดโลก ข้าวประณีตได้รับการผลักดันผ่านความร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์ Rice Hub สมาคมดิจิทัลเพื่อการศึกษาไทย หรือ ที ดี อี ดี และเครือข่ายเกษตรกรจากทั่วประเทศ รวมกันสร้างสถาปัตยกรรมใหม่ของระบบข้าวไทย ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ผลิตข้าวจากความพิถีพิถัน ตั้งแต่สายพันธุ์ วิธีการผลิต ไปจนถึงคุณค่าที่ตอบโจทย์ตลาดยุคใหม่ ข้าวประณีต เป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อนิยามข้าวคุณภาพสูง ซึ่งแตกต่างจากข้าวทั่วไป กลยุทธ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตลาดข้าวไทย ก็โดยการสร้างบุคลิก สตอรี่ แหล่งกำเนิด ถิ่นฐาน เหมือนสินค้าเกษตรคุณภาพสูง อย่างกาแฟ ไวน์ ผลไม้ ข้าว แต่ละสายพันธุ์ พื้นที่ปลูก กระบวนการผลิต ฤดูกาล น้ำ จะสร้างรสชาติผสมผสานเป็นเอกลักษณ์ บอกเล่าความเป็น Flavor Profile ได้ชัดเจน ข้าวหลายสายพันธุ์มีเอกลักษณ์โดดเด่น เช่นข้าวพญาลืมแกง ข้าวเหนียวดำคะนึงนิด หรือข้าวหอมหัวบอน ข้าวลืมผัว ข้าวหอมใบเตย หรือข้าวไร่ดอกข่า การหยิบสายพันธุ์เหล่านี้มาพัฒนาและเล่าเรื่องให้ชัด จะช่วยเพิ่มมูลค่าได้อย่างมีนัยสำคัญ เช่นข้าวเหนียวดำคะนึงนิด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มีรสชาติผสมผสานระหว่างข้าวเหนียวดำและข้าวหอมมะลิ สามารถขายได้ในราคาที่เกษตรกรพึงพอใจที่ราวๆ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เทียบกับข้าวเหนียวทั่วไปที่เพียง ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม รัฐมนตรีสุภจีบอกว่าต้องช่วยกันผลักดันคำว่าข้าวประณีตให้เป็นคำไทยที่คนทั่วโลกเข้าใจ เหมือนคำว่าวากิว ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของเนื้อคุณภาพสูงจากญี่ปุ่น นี่คือโอกาสของไทยที่จะเป็นผู้นำตลาดโลกในการพูดเรื่องรสชาติ คุณภาพ และความแตกต่างของข้าวในระดับสากล เป็นครั้งแรกในบริบทของ New Rice Economy ข้าวประณีตจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับทิศทางอุตสาหกรรมข้าวไทย จากแข่งขันด้านปริมาณ ไปสู่การแข่งขันด้านคุณภาพ ช่วยลดแรงกดดันจากราคาที่ถูกกำกับโดยผู้ผลิตรายใหญ่ เช่นอินเดียและเวียดนาม ทำให้ข้าวที่เคยถูกมองเป็นสินค้ามวลรวมกว่า ยี่สิบ ล้านตันต่อปี สามารถยกระดับเป็นสินค้ามูลค่าสูง และผลิตในปริมาณที่เหมาะสม สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี พาณิชย์จะจัดงาน Thailand Rice Fest สองพันยี่สิบห้า ขึ้น ไปกันได้เลย ไปเปิดโลกทัศน์เศรษฐกิจข้าวยุคใหม่แบบครบวงจร ไม่ใช่แค่งานชิมข้าว แต่คือพื้นที่ให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ผู้บริโภคมาพบกัน ทั้งการชิม การจับคู่เมนูอาหารกับข้าวแต่ละสายพันธุ์ และ Rice Matching ที่ผู้ประกอบการสามารถซื้อข้าวประณีตโดยตรงจากผู้ผลิตแบบไม่มีตัวกลาง มีรายละเอียดควรรู้อีกมาก พอดีอ่านที่อาจารย์หมอสุรัตน์โพสต์ให้ความกระจ่าง สว่าง ครบ จบทุกกระบวนท่า เอาของท่านมาให้อ่านดีกว่าฟังผมคุย สาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ คืออาจารย์ไม่ค่อยชมคนมากนัก มีหลายคนเก่ง คิดเป็น มันสมองบางคนเก่ง ทำเน้น execute บางคนเก่งประสานงาน collaboration บางคนเก่ง marketing ในวงเล็บ พวกนักการเมืองชอบเอาหน้า ผลาญเงิน ไม่ได้เรียกเก่งนะ เรียกขี้โกง หน้าด้าน แต่คุณแต้มนี่เก่งทุกอย่าง ผมยังหาจุดอ่อนไม่ค่อยเจอนะ ในวงเล็บ อืม หรือแกอาจจะเถียงไม่ทันหรือเปล่า พูดเนิบเนิบ แต่นั่นอาจเป็นจุดแข็งก็ได้ เอาว่ามาเรียนรู้ร่วมกันผ่านวิธีคิด ดันข้าวไทยในจุดที่ดิ่งต่ำ คู่แข่งรอบด้านกันนะครับ ความเก่งที่ชัดที่สุดของคุณสุภจี หนึ่ง มองเกมเป็นระบบใหญ่ ไม่ได้แก้ปัญหาแบบจุดเดียว ในวงเล็บ System Thinker ระดับสูง สิ่งที่ชัดมาก คือเธอมองอุตสาหกรรมข้าวตั้งแต่ชั้นพันธุกรรม ฟาร์ม มาตรฐานการผลิต branding ตลาดโลก ผู้ผลิต ไม่ใช่แค่พูดว่าต้องเพิ่มผลผลิต หรือต้องทำตลาดแบบผิวเผิน แต่เป็นการเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมทั้งระบบ ในวงเล็บ จึงเรียก System Thinking ทำให้ไทยไม่ต้องไปแข่ง Quality กับอินเดียเวียดนามอีกต่อไป นี่คือโทนความคิดของรัฐมนตรีที่ทำงานแบบ ซี อี โอ ซึ่งหาได้ยากในระบบราชการไทย ลองหาเรียนรู้เรื่อง System Thinking อาจารย์ว่าสำคัญ เป็นการมองภาพใหญ่ คนเป็น ซี อี โอ จะมองภาพนี้ เหมือนมองเครื่องยนต์ทั้งคัน ไม่ใช่แค่แต่ละส่วน สอง เปลี่ยนโจทย์ตั้งต้นจากปลูกอะไรดี เป็นตลาดโลกต้องการอะไร อาจารย์เรียก Need Driven Strategy ตามหลัก Bio Design ของ Stanford นี่คือ Mindset แบบ Marketing Back เหมือน Apple Nestle หรือ Toyota ศึกษา Global Demand เชื่อมกับสายพันธุ์ที่มีศักยภาพ แล้วค่อยสร้างสินค้าให้ตรงความต้องการจริง หรือ Market Need นี่คือการเปลี่ยนไทยจาก Supply Driven Agriculture Demand Driven Agriculture ถือเป็นการยกระดับวิธีคิดของประเทศในเชิงแข่งขัน โคตร Innovation Mindset หรือ Product Market Fit สาม สร้าง Positioning ใหม่ระดับประเทศได้อย่างเฉียบคม ผ่านข้าวประณีต ข้าวประณีตคือชื่อเรียก branding ข้าวใหม่ ที่เน้นคุณภาพข้าว ไม่เน้นปริมาณมากที่คุณภาพห่วย นี่คือ movement ที่คมมาก ไม่แข่งมวลรวม ไม่แข่งราคาถูก ไม่แข่งปริมาณ แต่ไปสร้างหมวดสินค้าหรือ category ใหม่เลย เหมือนที่ญี่ปุ่นสร้างคำว่าวากิว มัทฉะ สาเกเกรด คำว่าข้าวประณีต เท่ากับ category creation เท่ากับ branding ระดับชาติ อาจารย์คิดว่านี่คือการตลาดเชิงกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก เพราะราคาถีบขึ้นทันที ไม่ต้องไปแข่ง commodity บอกเล่า story ได้ สร้าง premium segment เหมือน Specialty Coffee เป็นมุมคมที่ทำให้ไทยกลับมาเป็นผู้นำโดยไม่ต้องชนะด้วยปริมาณ หลายประเทศเช่นแฟชั่นของฝรั่งเศสก็ทำ สาเกญี่ปุ่นก็ทำ ไวน์ก็ทำ อยู่ๆข้าวไทยคูอินเกรดเฉยเลย ประณีตแบรนด์อื้อหือ ในวงเล็บ ที่สำคัญแทบไม่ได้ลงทุนอะไรแบบเมกะโปรเจกต์เหมือนซอฟต์พาวเวอร์โปรเจกต์แต่ออกมาเป็นแป้งเด็กอ่อนซอฟต์พาวเวอร์ สี่ คุณแต้มมองเห็นคุณค่าที่จับต้องได้มากกว่าปริมาณที่ไร้คุณค่า คุณศุภจีพูดชัด ไทยมีพันธุ์ข้าว ห้าพัน สายพันธุ์ แต่ผลิตจริงแค่ไม่กี่ชนิด นี่คือการชี้ให้เห็นว่าทรัพย์สินที่แท้จริงของประเทศยังไม่ได้ถูกใช้เลย และเสนอวิธี Unlock Value ผ่าน Flavor Profile Unique Terroir ความหลากหลายพันธุ์ รสชาติที่แตกต่าง การเล่าเรื่อง การจับคู่กับ Food Culture ข้าวเฉพาะบุคคล หรือ Personalized Food คือมองข้าวไม่ใช่เกรน แต่เป็นสินค้าวัฒนธรรม แบบเดียวกับไวน์หรือกาแฟ ข้าวกลายเป็นไวน์ชั้นดีในแคว้นที่ชื่อประเทศไทย น้ำ ดิน นี่คือ asset กินข้าวที่อื่นไม่เหมือนดินแดนสุวรรณภูมิ ห้า นำหลัก Inclusive Growth มาผูกกับเกษตรกร ไม่ใช่การยกระดับอุตสาหกรรมแบบ Top Down แต่ทำสามอย่างควบคู่ หนึ่ง สร้างชุมชนต้นแบบ สองร้อย ชุมชน สอง แบ่งเกษตรกรเป็น tier เพื่อให้การสนับสนุนเหมาะสม สาม เริ่มให้ทดลองในพื้นที่เล็กๆก่อนสเกล นี่เป็นการทำงานแบบ Evidence Driven และ Behavioral Based ทำให้เกษตรกรเชื่อเพราะเห็นผลจริง นี่คือจุดที่สะท้อนภาวะผู้นำแบบ Human Centric นี่เรียก Sustainability ความยั่งยืน ท่านทราบว่ามาสี่เดือน ทำไงให้สร้างระบบได้ เป็นการรันแบบ Automation หก สื่อสารชัด กระชับ แต่ลึก และมี Storytelling เชิงกลยุทธ์ บทสัมภาษณ์ของเธอมีโครงสร้างแบบผู้นำเชิงกลยุทธ์ ปัญหา global landscape ช่องว่าง แกปของไทย ความจริงที่ไม่อยากยอมรับ productivity ต่ำกว่าเวียดนามเท่าตัว ข้อเท็จจริงที่เอาไปต่อยอดได้ ห้าพัน สายพันธุ์ที่ยังไม่ได้ใช้ ทางออก ข้าวประณีต Execution Plan Peer Community Prototype Outcome ชาวนามีชีวิตดีขึ้น คือครบทั้ง Narrative Logic Impact และให้ภาพอนาคตที่ชัดมาก เท่ากับ New Rice Economy ใครฟังแกไม่รู้เรื่อง รบกวนไปตรวจหู ไม่ก็ตรวจสมอง ข้อเจ็ด เป็น bridge ระหว่างภาครัฐ เอกชน เกษตรกร เธอพูดชัดว่าข้าวไทยต้องเล่าเรื่อง ต้องจับคู่ธุรกิจกับเชฟโรงแรม Modern Trade ต้องสร้างช่องทางพิเศษในร้านค้า และต้องขับเคลื่อนร่วมกับ Rice Hub และ ที ดี อี ดี แต่เธอไม่ได้ทำงานแบบกระทรวงเดียว แต่ทำงานแบบ Ecosystem Builder นี่คือผู้นำเชิง Collaborative ไม่ใช่ราชการแบบไซโล อาจารย์ทึ่งไม่เคยทึ่งใครที่ครบเครื่อง ขอสรุปความเก่งของคุณสุภจีในประโยคเดียว เธอคือผู้นำที่คิดแบบระบบใหญ่ มองตลาดโลกเป็นตัวตั้ง ใช้ branding เป็นอาวุธ สร้างหมวดสินค้าใหม่ให้ประเทศ และผูกทุกอย่างเข้ากับคุณภาพชีวิตของคนตัวเล็กที่สุดใน Ecosystem นี่ไม่ใช่การพูดนโยบาย แต่เป็นการออกแบบเศรษฐกิจใหม่ของข้าวไทยทั้งระบบ นิยามแบบสั้นที่สุด ห้า คำ Strategic Systemic Market Back Brand Driven Human Centered อ้อ อีกเรื่อง ท่านทำจริง ทำโคตรเร็ว มีสติ ไม่สนใจเล่นตุกติกการเมือง มาเพื่อพัฒนาจริงๆ อันนี้เรียนจากคนเก่ง จะได้เก่งตามนะครับ อาจารย์สุรัตน์ เพราะเก่งนี่แหละ ทำให้มีข่าวพรรคหัวขาดจีบไปเป็นหัว ถึงขั้นยกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้เลยทีเดียว เปลวสีเงิน